สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับการลดความอ้วนที่จริงใจนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นครั้งที่สองนะคะ ที่ได้มาพูดเกี่ยวกับการลดความอ้วนนะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วนะคะ ก็ไม่ได้อ้วนแต่กำเนิดนะคะ ก็มาอ้วนขึ้นหลังจากที่เรียนจบนะคะ ก็เด้งขึ้นมาเป็นสองเท่า แล้วทีนี้นะคะ ก็เกิดการนอนกรนขึ้นมานะคะ ก็ได้ไปรักษาการนอนกรนนะคะ แล้วหมอก็ส่งไปรักษาลดความอ้วนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ไปนอน sleep test เรียบร้อยแล้วเมื่อวันก่อนนะคะ แล้วเมื่อวานนะคะ หมอก็ได้ ไปฟังผลตรวจนะคะ ปรากฏว่านะคะ ปกติแล้วคนปกติหมอบอกว่าจะ หยุดหายใจแค่ประมาณ ห้า ครั้งต่อชั่วโมงนะคะ แต่เราหยุดหายใจ เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งอันตรายมากนะคะ หมอก็เลยให้ซื้อเครื่องอ่าช่วยหายใจนะคะ ที่เป็นออกซิเจนนะคะเลยนะคะ วันนั้นก็ได้ตัดสินใจซื้อเครื่องออกซิเจนช่วยในในการนอนหลับ ปรากฏว่าเมื่อคืนนะคะ ใช้เครื่องช่วยหายใจแล้ว รู้สึกว่าสมองโล่งมากนะคะ จากที่ตื่นมาแล้วปวดหัวนะคะ ตื่นมาแล้วไม่ปวดหัวสมองมันโล่งนะคะ มันรู้สึกตัวเบานะคะ อ่าแล้ว กลางวันเนี่ยปกติทุกวันนะจะง่วงนอนมาก ง่วงนอนแบบ อ่า ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะคะ แต่วันนี้ง่วงนอนแค่นิดเดียวนะคะ แบบ เกือบหลับแค่นิดเดียวนะคะ ไม่ง่วงนอนทั้งวันนะคะ <coughs> และรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นด้วยนะคะ ก็เลยอ่าดีใจมากเลยนะที่ตัดสินใจซื้อเครื่องออกซิเจนในครั้งนี้ เดี๋ยวหมอบอกว่าถ้า สมองมีออกซิเจนแล้ว ก็จะทำให้ระบบเผาผลาญดีขึ้น การลดความอ้วนก็จะง่ายขึ้นด้วย อ่าอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยว อ่ะก็จะรอดูต่อไปนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้กินอาหารพยายามให้ในหนึ่งวันไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ที่หมอบอกนะคะ แล้วก็ตอนเย็นก็ได้ออกกำลังกายนะคะ โดยการ ตัดหญ้าถางหญ้าทำความสะอาดบ้านนี้นะคะ มันเป็นกิจกรรมที่ใช้แรงนิดนึงแล้วก็ แต่ก็ไม่ได้มาก แล้วก็มันไม่น่าเบื่อนะคะ ทำให้เราสามารถทำได้เป็นชั่วโมงนะคะ ก็ทำความสะอาดบ้านอะไรพวกนี้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ถือว่า เป็นการออกกำลังกายไปภายในตัวแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มออกกำลังกายจากการทำความสะอาดบ้านของตัวเองไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้า น้ำหนักลดลงช่วงหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ปวดเข่าปวดขาแล้วก็จะเริ่มเดินเริ่มวิ่งอะไรพวกนี้นะคะ ค่ะวันนี้ก็แค่จะมาอัปเดตอาการว่าหลังจากที่เริ่มใช้เครื่องออกซิเจนช่วยในการนอนหลับนะคะทำให้หลับดีขึ้นมากๆนะคะ ตื่นมาสดชื่นเลยนะคะ โอ้ถ้ารู้อย่างนี้ก็ซื้อตั้งนานแล้วนะคะ ปวดหัวมาเป็นหลายเดือนนะคะ ตั้งแต่ต้นปีมาเนี้ยมาเกือบสิบเดือนมาเนี้ยเป็นปวดหัวแล้วก็ง่วงนอนทุกวันนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มจับจุดถูกแล้วนะคะ ก็หวังว่า จะหายในเร็ววันนะคะ คนที่กำลังลดความอ้วนหรือนอนกรนอยู่นะคะ ก็สามารถไปหาคุณหมอแล้วก็ปรึกษาคุณหมอได้นะคะ ขอบคุณค่ะ